คนที่สมัครสมาชิก ฌกส.อสม.แล้วยังไม่ถูกหักต้องตรวจสอบ สวัสดีค่ะ พบกับป้าปอเจ้าเรื่องสุขภาพนะคะ ในช่อง YouTube และพบกับป้าปอเจ้าเรื่องอสม.ในช่องเพจนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะ มีข่าวดีๆจะได้มาแจ้งเตือนกัน สำหรับวันนี้ป้าปอจะมาบอกว่าคนที่สมัครสมาชิก ฌกส.อสม.แล้วยังไม่ถูกหักจะเป็นยังไงบ้าง จะต้องทำอะไรบ้างค่ะสำหรับคนที่สมัครแล้วยังไม่ถูกหักเงินก็แสดงว่าการเป็นสมาชิกของท่านยังไม่สมบูรณ์ ท่านสามารถเข้าไปตรวจสอบในอินเทอร์เน็ตได้นะคะ โดยการพิมพ์ ฌกส.อสม.แล้วก็ไปที่ตรวจสอบสถานะการเป็นสมาชิกนะคะ แล้วท่านก็สามารถเข้าไปแก้ไขข้อมูลได้ ถ้าหากว่าทำแบบนั้นแล้วก็ยังทำไม่ได้ ท่านก็ต้องส่งเอกสารนะคะ ส่งเอกสารเข้าไป เอกสารที่ท่านจะต้องส่งมีอะไรบ้าง สำหรับสมาชิกที่ยังไม่ถูกหัก แล้วก็เข้าไปแก้ไขตรงไหนมันก็ไม่เปลี่ยนสถานะสักที ให้ท่านทำแบบนี้นะคะ กรอกเอกสารตามรายละเอียดนี้นะคะ ก็คือแจ้งชื่อสกุล เลขบัตรประชาชนของตัวท่านเองนะคะ ก็คือเลข สิบสาม หลักนะคะ แล้วก็เลขบัญชีธนาคาร ซึ่งระบุว่าจะต้องเป็นบัญชีค่าป่วยการ ฌกส.อสม.เท่านั้นนะคะ หมายถึงบัญชีของธนาคาร ธกส.ที่เรารับเงินค่าป่วยการเท่านั้นนะคะ แล้วก็ใส่เดือนที่ท่านสมัครเข้าไปนะคะ แล้วก็ใส่รพสต.ที่ท่านสังกัด ตำบล อำเภอ และจังหวัดนะคะ จะแจ้งไปที่ไหนก็ไปที่รพสต.เลยค่ะ รพสต.ก็จะรวบรวมรายชื่อของบุคคลทั้งหมดของรพสต.นี้ หมายถึงอสม.ที่สมัครเข้าไปแล้ว แล้วยังไม่โดนหักสักที ตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วทางรพสต.ก็จะแจ้งรายชื่อทั้งหมดของท่านตามลำดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไปเรื่อยๆจนครบนะคะ ส่งให้ทางสาธารณสุขอำเภอ สาธารณสุขอำเภอก็จะทำหนังสือปะหน้าส่งให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด ซึ่งสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดก็จะมีผู้รับผิดชอบงานอยู่แล้ว เขาก็จะรวบรวมของแต่ละรพสต.แต่ละตำบลส่งไปยังทางสมาคมอีกทีหนึ่ง แล้วสถานะของสมาชิกของท่านยังจะสามารถเป็นได้อยู่ไหม เป็นได้นะคะ ทางสมาคมรับเรื่องรับชื่อของท่านไว้แล้ว ท่านก็ยังเป็นการสมัครทันในช่วงที่สมัครฟรีอยู่นะคะ ไม่ต้องจ่ายเงิน หนึ่งร้อย บาทค่าสมัคร คนที่จะจ่าย หนึ่งร้อย บาทค่าสมัครก็เฉพาะคนที่สมัครตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน มาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ สำหรับสมาชิกที่สมัครไปก่อนแล้ว ความเป็นสมาชิกยังไม่สมบูรณ์ เราสามารถส่งเอกสารเพิ่มเติมตามที่ป้าปอแจ้งมานี้นะคะ หากว่ามีปัญหาอะไรก็สามารถที่จะติดต่อไปยังรพสต.ได้ หรือถ้าใครมีอะไรสงสัยก็สามารถเขียนไว้ใต้คลิปของป้าปอได้เลยนะคะ ป้าปอจะเข้ามาตอบ อันนี้ป้าปอมาดูทุกวัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป้าปอด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันค่ะป้าปอก็ขอเป็นกำลังใจให้อสมทุกท่านค่ะ ผู้เสียสละที่ยิ่งใหญ่ของพื้นที่เราสำหรับวันนี้ป้าปอก็เอาเรื่องดีๆมาฝากเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ